กกร.แถลงข่าวประจำเดือนตุลาคม สองห้าหก นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน กกร.โดยมีนายผยง ศรีวณิช ประธานสมาคมธนาคารไทย และนายทวี ปิยพัฒนา รองประธานอาวุโสสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท.ร่วมในการแถลงข่าว เศรษฐกิจโลกชะลอตัวต่อเนื่องและมีแนวโน้มฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด ล่าสุด โอ อี ซี ดี ประเมินว่า จี ดี พี ของโลกจะเติบโตเพียงประมาณ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหก และเพียง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกเจ็ด โดยที่ปัญหาทางเศรษฐกิจของจีนจะสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อประเทศในภูมิภาคเอเชีย ด้านเศรษฐกิจสหรัฐและยุโรปมีแนวโน้มยังอยู่ในทิศทางชะลอตัวสะท้อนจากดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อทั้งภาคบริการและภาคการผลิต ส่งผลให้การส่งออกไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้เผชิญความเสี่ยงจากอุปสงค์ต่างประเทศที่ฟื้นตัวได้ช้า ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงต่อเนื่องจากทั้งปัจจัยภายนอกและภายในประเทศ ค่าเงินบาทอ่อนค่าตามทิศทางเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าเนื่องจากมีแนวโน้มคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงที่นานกว่าคาด ประกอบกับเศรษฐกิจจีนที่แผ่วลงในช่วงนี้ส่งผลให้ค่าเงินหยวนและค่าเงินอื่นๆในภูมิภาคเอเชียอ่อนค่าต่อเนื่อง ขณะที่ค่าเงินบาทยังมีปัจจัยภายในประเทศจากความกังวลในการดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่ต้องใช้เงินจำนวนมากและมีการขาดดุลการคลังเพิ่มขึ้น ทั้งนี้แม้ค่าเงินบาทจะอ่อนค่าค่อนข้างเร็วในเดือนกันยายน แต่โดยรวมยังสอดคล้องกับค่าเงินในภูมิภาคในช่วง เก้า เดือนแรกของปี เศรษฐกิจในปีนี้ขยายตัวได้ในกรอบ สองจุดห้า ถึง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ คาดว่ามาตรการวีซ่าฟรีของภาครัฐจะช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวในในช่วงไฮซีซั่น โดยจะมีส่วนช่วยให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นราว สามจุดสี่ แสนคน ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมีแนวโน้มแต่ระดับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ล้านคนในปีนี้ ภายใต้การบริหารจัดการเรื่องความปลอดภัยและเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงที่กำลังเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยว อย่างไรก็ดียังต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเอลนิโญที่จะส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรรวมถึงราคาพลังงานในตลาดโลกที่มีทิศทางสูงขึ้น ซึ่งอาจจะมีผลต่อราคาพลังงานในประเทศหลังจากช่วงการลดราคาตามนโยบายของรัฐสิ้นสุดลง
คำว่า อี อี ซี นี่มา โดย E ตัวแรกก็คือ Ecosystem Ecosystem เนี่ยเราจะชักจูงนักลงทุนนะคะ ในการชักจูงนักลงทุนตรงนี้เนี่ยเราได้วางแผนไว้ว่าเออ จะเริ่ม
ขึ้น ซึ่งส่วนนี้ก็ อยากจะเรียนเชิญคุณพยงนะครับได้ได้ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ขณะเดียวกันเราก็ยังคุยถึงเกี่ยวกับ
นะ ก็ก็ อย่างคนที่มีโรงงานเยอะๆเนี่ยจะเอาละเอางี้ดีกว่า คุณได้อย่างเงี้ยเป็นหมื่นๆคนเนี่ย ถ้าคุณขึ้นสี่สี่ ห้าสิบบาทเนี่ย
เท่านั้นเองนะครับ World Bank มีมุมมองว่า ปัญหาเศรษฐกิจของจีนนี่นะครับยัง
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็น่าจะสิ้นสุดในสิ้นปีนี้ ซึ่งแปลว่าทางกลุ่มธนาคาร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน